สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้เดี๋ยวเราพักเสียงหัวเราะกันนิดนึงเข้ามาสู่โหมดสาระกันหน่อยค่ะก็จะขออนุญาตตอบคำถามนะคะเลือกมาบางคำถามยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคำถามทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมชื่นชมเด็กๆชื่นชมแม่ผึ้งที่มีความเก่งความแกร่งความแข็งแรงความขยันโหเนาะเราก็รู้สึกดีแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกนะคะแต่คำตอบนี้นะคะขอตอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่อ Little Girl สี่เจ็ดห้าห้า นะคะถามเข้ามาว่าแม่ผึ้งทำงานอะไรถึงเลี้ยงลูกที่อเมริกาได้ตั้งสี่คนเนี่ยงานนั้นคืองานอะไรตอบเลยค่ะไม่เสียเวลา งานแรกนะคะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพค่ะแม่ผึ้งเน้นทำออนไลน์ก็เลยจะได้เลี้ยงลูกอยู่บ้านไปด้วยได้นะคะหรือบางทีก็ทำตอนกลางคืนตอนลูกหลับแล้วก็คือเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ค่ะก็สามารถทำการตลาดได้ทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้คืองานที่หนึ่งแล้วงานที่สองก็คือยังมีธุรกิจที่เป็นร้านเกาลัดอยู่ที่เมืองไทยนะคะตอนนี้ก็ให้คุณแม่ช่วยดูแลตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่เกาลัดอย่างเดียวนะคะมีสินค้าอื่นๆวางที่ร้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทอดขนุนอบสตรอเบอรี่อบโอ้โหเยอะเยอะมากเลยค่ะก็ไปถ้าผ่านไปแถวโซนอยุธยาก็แวะเยี่ยมชมอุดหนุนกันได้นะคะได้ทานของดีๆของอร่อยเยอะเลยค่ะในร้านข้าวแกงบ้านสวนนะคะ และธุรกิจที่สามก็คือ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 ตื่นเต้นมากถือว่าเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยทีเดียวเชียวก็คือแม่ผึ้งเปิดการสะสมเหรียญ เอ็น เอฟ ที Collection ค่ะ อุ้ยเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านไม่เคยเห็นแม่ผึ้งในเวอร์ชันนี้ค่ะปกติแม่ผึ้งจะไม่ค่อยได้ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปออกมาออกสื่อแบบนี้นะคะแต่ก็ นะน้องๆก็เชียร์ว่าพี่ผึ้งสี่สิบสี่แล้วลูกสี่แล้วยังจะต้องอายอะไรอีกเนาะ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆในเว็บไซต์ของแม่ผึ้งนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเข้าไปสามารถสะสมน้องผึ้งได้แล้วนะคะน้องผึ้งนี้นะคะไม่ใช่เป็นแค่ภาพน้องผึ้งที่มาในรูปแบบของศิลปะวัฒนธรรมไทยเรานะคะ ยังสอดแทรกด้วยไฟล์เสียงนะคะที่เป็นคติธรรมะสอนใจในการใช้ชีวิตทัศนคติบวกการฝึกฝนให้เป็นจิตใจของผู้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเผยแผ่แบ่งปันกันนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่แค่สะสมเอาไว้ประดับ ประดาเฉยๆค่ะรับรองว่าสามารถที่จะเผยแผ่ส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านผู้ชมทุกคนรักได้นะคะ รับรองเลยค่ะมีครอบครองไว้นะคะดีต่อใจแล้วก็ดีต่อคนรอบตัวแน่ๆค่ะหวังว่าท่านผู้ชมจะมาเป็นคนสะสมไปเป็นคนแรกๆกันนะคะ อยากได้แล้วทำไงดีแม่ผึ้งอ่ะงั้นก็กดเข้าไปสะสมเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเป็นสีโปรดของแม่ผึ้งนะ บางท่านเนี่ยอาจจะมี wallet ถ้าท่านที่อยู่ในตลาดวงการตลาดการลงทุนในเรื่องของโลกดิจิตอลต่างๆ แบบนี้ก็จะรู้เรื่องของ wallet เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีนะคะ สามารถที่จะซื้อได้ง่ายๆ สะสมได้ง่ายๆ โดยใช้บัตรเครดิตนะคะ ก็คือคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้นะคะ I don't have a wallet ไปปุ๊บ คลิกเข้าไป ตึงตึงตึงเขาก็จะโหลดมา ทีนี้เขาก็จะถามนะคะ โดยโดย SukiBee หนึ่ง Collection เนี่ย ก็จะใช้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า E T H ก็คือ Ethereum นะคะ บวกกับแก๊ส แก๊สก็จะมีนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปคุยกันใน Discord ได้นะคะนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะได้เท่าไหร่ก็มีกำลังเท่าไหร่ มีความสุขเท่าไหร่ตามที่สะดวกเลยนะคะ โอเค อ่ะ สมมุติว่าเอาสักสามแล้วกันเนาะ แล้วเราก็บอกว่า buy with credit card ไปค่ะ กดที่ buy with credit card หลังจากนั้นก็เป็นการใส่ข้อมูลของท่านผู้ชมละ connect with กับ Google ก็ได้นะคะ ก็คือใส่ไปที่ Google ตรงนี้ หรือว่าจะใส่เป็นอีเมล แล้วก็แล้วก็ continue ไป ทีนี้ก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คือเป็น personal ส่วนตัวแล้วว่าเลขที่บัตรเครดิตอะไรนะคะ รหัสอะไรอะไรอย่างนี้ แต่รับรองว่าปลอดภัยนะคะ และนั่นก็คือ สาม สิ่งที่แม่ผึ้งทำเพื่อดำรงชีวิต แล้วก็ดูแลลูกทั้งสี่ แล้วก็ดูแลครอบครัวที่เมืองไทยด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่ากำลังเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ หวังว่า <laughs> จะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ มีคำถามสงสัยในส่วนไหนก็ถามเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ผึ้งจะเข้ามาตอบคำถาม เป็นระยะระยะสลับกับคลิปเด็กๆไปนะคะ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไป คลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของ garage sale เนาะ แล้วก็เรื่องของเด็กๆ เดี๋ยวยังไงติดตามกันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่มช่องทางการติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ sukibee.com สวัสดีค่ะ